เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาหยอดตุ๊กตาเดี๋ยวเราลงทุนสักหนึ่งร้อยบาท แล้วแลกเหรียญก่อนนะ นี่ไง อีก ว่าเราจะได้กี่ตัว มาเดี๋ยวลองไปดูกัน ตัวไหน ดูตัวนี้ปะดูสิ
ตัวนี้ก็ได้
ไหน เดี๋ยวมาดูเซียนมาดูเซียน
เอาตัวสีส้ม เอาหมดเวลา
โอ้หลุด อันนี้
ขามันอ่อนอะ
มันดูขาดหลวมๆเดี๋ยวลองดูตัวนี้ปะ
เปลี่ยนตัว มันตัวเดิม เอาตัวเดิมอ่ะ
เนี่ย
อืม ตรงเปล่า
มา หลุด
มันปล่อย
หลุดหลุด
ยังไม่ถึงรอบมัน
โอ้ยสามอันแล้ว
ลองทุกตู้
ดูเซียนดูเซียน
เซียนยังไม่ได้สักตัวเลย
เฮ้ยเรียบร้อย
วิ
โอ้ยทำไมมันกระแทกอ่ะ มันขึ้นแล้วมันกระแทกนะ
เขาตั้งไว้ ตู้นี้เหมือนจะได้นะ
ขออีกทีขออีกที ตัวนู้นจะดูนะครับ จะปราบเซียนไหมนะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวดูใกล้ๆ ดูเซียนก่อนดูเซียนก่อนไปแล้วครับเฮ้ยอึ๊บอึ๊บเฮ้ยไปแล้วครับโอ้ยร่วงครับทุกคน โอ้ยอีกทีอีกทีแก้ตัวแก้ตัว อืม เล็งเล็งแน่นๆเล็งแน่นๆเออ ขามันแข็งอยู่นะเนี่ย ขามันแข็งอยู่ เล็งดีๆเล็งดีๆ เฮ้ยเล็งดีๆเล็งดีๆอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อย อีกหน่อย ซ้ายหน่อย ปุ๊บเฮ้ยได้แล้วไปไปไปเอ้าไม่ปล่อยอะ <laughs> มันปล่อยมันปล่อย
มาแล้ว
ลองดูลองดูอีกทีอีกที
อืมอันนี้ตัวใหญ่
มัน มันกระแทก
มันเป็นกลไกของตู้ไง อุ้ย
เนี่ย
อืม
ฮะ
เอาเอาตัวนี้อีก อันนี้มันก็แข็งอยู่
ฮะเนี่ยมันกระแทกมันกระแทกต้องดูตัวนู้นตัวนู้น
นี่ก็ดีอยู่ มันกระแทกทุกตู้แหละ
อืม อ่ะลองลองดิ
เอาตู้นี้
เอาไหน
จะเหลือเดียวเอง
เดี๋ยวลอง เรียนเรียนเดียวเอง โอ้จะเหี่ยวหรือร่วงนะครับทุกคน เล็งแน่นเล็งแน่น ตัวไหนตัวไหน หน่อยหน่อย เนี่ยคีบแล้วทุกคนฟื้ฟื้ เนี่ยมันหลุดอ่ะมันกระแทกอ่ะ ไปไป ไม่โอเคไม่โอเค มันหลุด น้องจะเสียนว่ะดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะมันปล่อยอ่ะ <laughs> เออไอตัวเดิมเนี่ย ทีดิ รอบนี้ จะแห้ว
ลองเปลี่ยน
จะได้ฮะ
ลองเปลี่ยนตัว
อ่าเปลี่ยนเอาตัวใหม่ดิ ปึ๊บปึ๊บ เอายัง คีบปึ๊บเฮ้ยโอ้ย อีกแล้ว มันหลุด ดูน้องดิได้ไหม มาแล้วเนี่ยมันปล่อยอ่ะ
มันปล่อย
เออมันปล่อย
ต้องให้มันเหวี่ยง
<laughs> อืม
ต้องขยับให้มันเหวี่ยงมันร่วงไปทางนี้
เหรอ ไม่ได้ไม่ได้โอเค
ไม่มี
ดักกิ้งดักกิ้ง
ตัวสีแดงก็ได้หัวสีแดง
ตัวสีแดงใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ใช่
ตรงไหม
ตรงเปล่า ถ้าไม่ได้ตัวนี้ไปลองตู้เหล็ก
ถ้าไม่ได้ตัวนี้ลองไปคีบดูตัวเล็ก ลองดู เนี่ย
<laughs> ไม่ตรงเลย
ดูตัวเล็กนะ ตัวน้อยตัวน้อยอันนี้ก็หนักไม่ได้ไป เอาตัวไหน
อืมตัวนี้ก็น่ารัก ตรงไหนนี่นี่
อันนี้นะ ตัวน้อยตัวน้อย
อันนี้มันเหวี่ยงได้
ฮะ
มันเหวี่ยงได้ เดี๋ยวหมดเวลา โอ้ ให้
จะปล่อยก่อนทำไม
ให้เขาลองให้เขาลอง
ฮะ ลองดิ จะฟุกไหม
โอ้มันมีเวลา
ลองดูลองดูนี
โอ้มันเหวี่ยงไม่ได้
่ มีสเต็ปด้วยมีสเต็ปด้วยเดี๋ยวดิ เออเอออันนี้เอา ยุบได้แล้ว เอาไม่ก่อ
โอ้ หวานมากเลย
โอ้พลาดเลย <laughs> ปาไปตู้ใหม่ อีกทีนึงเหรอ อ่ารอบสองครับรอบสอง รอบสองรอบสอง รอบสองรอบสอง เอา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 เลย ลง โอ้ไปไปตู้ใหม่ตู้ใหม่ นะ ดูหมีดูหมี ตัวนี้นะ ไปตัวนู้น ลองนะ
ตรงเปล่า
ไม่ไปอ่ะ
<laughs> ทำไม่เป็น
ดูตาย
ให้ให้เขาลอง ตัวสีชมพูตัวเดิม
ดูไกลดิ
โอ้ยใกล้ยังไม่ได้เลย
เฮ้ย เหี้ยวเหี้ยวเอาขออีกตานี่นี่มันมีอีกตา เอาอันตัวนี้ no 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 ไปเฟลไม่ได้ไม่ได้มันปล่อยมันปล่อย